สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 129 นะครับ ตอนนี้ บัตรทองคำผมมันมีรางวัลเป็นน้ำอมฤตนะ แล้วน้ำอมฤตผมมันล้นพอดีนะ ผมก็จะรับเพื่อมาแปลงเป็นเพชรนะครับ 5 เม็ดนะ โอเค ตอนนี้เดียวประจำสัปดาห์ยังไม่รีนะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ผมก็อัปเกรดป้อมธนูขึ้นเลเวล 13 นะครับ น่าจะตันเลเวล 13 มั้งสำหรับบ้าน 10 เนาะ ก็กำลังอัพขึ้น 2 ป้อมนะ ป้อมอื่นๆก็อัพขึ้น 12 หมดแล้ว นี่ก็ อัพฮีโร่อยู่ยาวๆนะตอนนี้ King กำลังจะขึ้น 38 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพอีก 2 เลเวล น่าจะใช้ตำราผู้กล้ามาช่วยช่วงเลเวลสุดท้ายที่เลเวล 50 นะ เดี๋ยวรอเก็บ แต้ม บัตรทองคำไปก่อน เดี๋ยวได้มาก็เอามาตอกมัน แล้วก็ Queen ผมอีก 1 วัน 14 ชั่วโมงจะเลเวล 40 นะ ตอนนี้ วิจัยน้ำยา โคลนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิจัยตัวอื่นต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอทหารมันตันครบหมดผมจะขึ้นบ้าน 11 แล้ว ช่วงนี้ก็เดี๋ยวก่อนขึ้นบ้าน 11 ก็อาจจะมาทำสูตรตีให้ดูกันนะ เดี๋ยวรอ King Queen มันอัพเสร็จก่อนนะ บ้านกลางคืนก็เดี๋ยว boost ไปก่อนนะ มันยังไม่มีข่าวอะไรมาเพิ่มเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอโจมตีบ้านกลางคืนหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีฮีโร่นะ เนื่องจากผมเอาอัปเกรดมันอยู่นะ ก็เดี๋ยวพอ ถ้า บ้านกลางคืน 2.0 เข้ามานะ ID นี้ผมก็จะมีช่าง บ้านกลางคืน 2 ตัวทันทีนะ เพราะว่าเงื่อนไขมันคือขึ้นถึงบ้านเลเวล 6 นะ แล้วตอนนี้ผมเป็นบ้านเลเวล 9 แล้วแหละ ส่วน ไอช่างตัวที่ 6 ของบ้านกลางวัน เดี๋ยวเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยน quest เนาะ ให้มันอาจจะยืดหยุ่นกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะว่ามันจะไปทางไหน ตอนนี้ผมก็คงอาจจะหยุดอัปเกรดเทสลามหาปลัยก่อนนะ เพราะว่า มันอาจจะไม่ต้องใช้ที่เลเวลตันนะ รอบนี้น่าจะแพ้นะครับ ไม่เป็นไรโจมตีไป อันนี้ถ้า เป็นของการอัปเดตใหม่ที่เขาได้ประกาศไว้นะ ถ้าผมรอบเนี้ยผมได้ดาว 1 ดาวผมก็จะได้ทรัพยากรนะ แต่ถ้ารอบเนี้ยผมแพ้ของ patch เนี้ยมันไม่ได้อะไรเลยนะ มันค่อนข้างน่าเบื่อนะ เราให้เขาอัปเดตมาสักทีนะ ยังคงไม่มานะ แล้วก็เนี่ย quest ตรงเนี้ยเขาจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นว่าปกตินะ รอบนี้น่าเจอ clan ตึงนะฮะ โดนโจมตีไปยับเลย แต่ไม่เป็นไรนะสำหรับ war ปกติแพ้ชนะไม่ได้ซีเรียสนะ เรามาเอาค่าประสบการณ์ clan นะ หลังนี้ผมเป็นหลังที่ 15 นะ ผมก็จะโจมตีตรงหลังนะครับ หลังที่ 15 โอเค ก็เป็นแปลนแบบนี้นะ ไม่มีฮีโร่นะ ผมใช้สูตรนี้นะครับ โจมตี เข้ายังไงเนี่ย น่าจะเข้าฝั่งที่มีทหารเฝ้าแคลนนะฝั่งเนี้ยแล้วก็ ยิงรถท่อนซุงไปให้มันทำลายป้อมอินเฟโนไป1ป้อมนะครับ ใช้พ่อมดในการกำจัดทหารแคลนนะโอเคลงก็เลื่อมไป รถท่อนซุงไปไปก้าซ้ายขวา ทหารแคลนเป็นลาวานะครับ ลงปาหินเข้าไป ก็ลงวันคลี่เข้าไปด้านในให้หมด ลงยาฮิลไปหน่อย ยาม่วงตรงนี้ตรงไอ้ ขวานนะโอเคลาวาแตกผมจะลงน้ำยาพิษไปตรงลาวานะ ก็ถ้าไม่มีฮีโร่นะเราก็จะคาดหวังที่2ดาวนะครับสำหรับการโจมตีแช่ไปเนี่ย มีน้ำยาแช่2ขวดแช่นี้ ยาม่วงผมควรจะลงตรงไหนดี น่าจะลงให้ทหารชุดนี้นะ น่าจะไม่ได้3ดาวนะครับ แช่ไปลงไปยาม่วง แช่ควีนไปหน่อย ก็ถ้ามีควีนมาก็จะเล่นง่ายกว่านี้หน่อยนะยังไงก็3ดาวอยู่แล้วคิงกับควีนแล้วนะอันนี้อัปเกรดยาวๆนะ ถ้าวอลปกติผมก็จะไม่ใช้คิงกับควีนนะผมจะอัพมันไปเรื่อยๆเลยแล้วพอวอลลีกผมถึงจะมาใช้นะ โอ้โห ถ้าป้อมธนูแตกนี่3ดาวเนี่ย เหลือ2สิ่งก่อสร้าง2อันเซ็งเลยผมน่าจะลงน้ำยาม่วงช้าไปหน่อยแหละมูจะพูด <laughs> ไม่ได้กะจะเอา3ดาวนะ เอาแค่ค่าประสบการณ์แคลนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะฝึกทหารที่ไว้สำหรับทำอีเวนต์นี้ไปด้วยเลยนะ นี่นะอีเวนต์ที่ใช้ยักษ์5หน่วยมันจะได้น้ำยาวิจัยมา1ขวดนะก็จะลดเวลาในการวิจัยทหารไปได้1วันนะก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ มันมีผมสามารถไปซ้ำได้ไหมเดี๋ยวดูกันนะอ๋อก็คงไม่มีนะ ดังนั้นก็คงจะตีแค่ดาบเดียว ไม่เป็นไรนะครับสำหรับแคลนผมก็ให้มาโจมตีดาบเดียวก็ได้นะเดี๋ยวงั้นผมจะ โละทหารหน่อยแล้วกัน ผมจะฝึกเป็นเอาไว้ทำอีเวนต์นะ มันจะต้องลดวันคลี่เหลือ9ตัวนะ ปลาหินน่าจะเหลือ3หรือเปล่า ปลาหิน3วันคลี่9พ่อมด11โอเค เรียบร้อยแล้วผมก็จะฝึก ชุดเนี้ยไปไว้สำหรับโจมตี อีเวนต์ ก็ ไม่มีอะไรนะสำหรับอันนี้ก็ปรับแปลนไปแบบนี้ต่อไป ตีบอล ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาปล้นนะมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่าผมถ้าจำไม่ผิดนะช่วงก่อนนั้นเนี่ยทรัพยากรผมล้นนะแล้วก็ช่างมันว่างรัวพอดีก็เลยอัปเกรดป้อมธนูไปนะทองมันก็เลย หายไปบางส่วนนะโอเคผมขอโจมตีบ้านกลางคืนหน่อย ก็สำหรับถ้าเป็นวอลปกตินะผมก็แนะนำให้อัพฮีโร่ยาวๆไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้า clan ไหนเขาซีเรียสก็ ก็ช่วยไม่ได้นะเดี๋ยวส่วน war league เราก็ค่อยหยุดอัพฮีโร่นะแล้วก็เอาฮีโร่มาโจมตีเพราะว่าปกติมันไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วแล้วก็ clan ผม ผมจะให้มาตีแค่คนละดาบก็พอนะถ้าใครไม่ว่างนะ แต่ถ้าใครว่างก็อาจมาช่วยซ้ำได้นะครับแต่ก็ห้ามแย่งตีนะ แล้วผมก็จะหาคนเข้า clan หน่อยนะครับช่วงนี้โอเคผมจบไปเลยแล้วกัน clan ผมก็คนช่วงนี้คนน้อยนะ ไม่ได้รับใครเข้ามาเพิ่มเลยนะก็ clan ผมตอนนี้ว่างอยู่14ตำแหน่งนะครับ ก็ clan ผมอาจจะเป็น clan ที่ค่อนข้างเงียบนะถ้าใครต้องการเข้ามาพวกเล่นเกม clan หรือว่าตีวอลก็เข้ามาได้นะครับผมก็รับที่บ้านแล้ว10ถ้วยประมาณ 2,500 ขึ้นไปนะ ก็กดตามนี้เลยนะครับขอทหารก็ระบุตัวนะแล้วก็ clan war ต่อเนื่องนะถ้าใครไม่พร้อม war ก็ยังไม่ต้องขอเข้ามาแล้วกันนะเพราะว่าถ้าใครเปิดแดงเนี่ยเดี๋ยวเตะนะเดี๋ยว คนนี้เขาไม่อ่านกฎเลยไงเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าเขาไม่มาตี war รอบนี้ก็เตะนะครับ แล้วก็ประมาณเนี่ยส่วน clan ผมเกม clan ก็ทำเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ที่จะซีเรียสคือไอ้นี่นะสำหรับ ตีเมืองหลวงนะเพราะว่ามันจะพัฒนาเมืองหลวงไปเรื่อยๆนะดังนั้นผมก็จะเน้นให้มาโจมตีให้ครบนะถ้าใครตีไม่ครบก็ ตอนจบก็เตะออกนะครับงั้นผมโจมตีเมืองหลวงสักรอบนึงแล้วกัน มันมีป้อมอินเฟอร์โนเป้าหมายเดียวนะ เมืองหลวงผมก็ตีไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ด้วย น้ำยาก็ยังปลดล็อกไม่ครบเลย โอเค มันมีอินเฟอร์โนเป้าหมายเดียวดังนั้นผมจะก็คงจะใช้รถแหละแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาหมูป่ามาช่วยสตันป้อมหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ มัน ต้องเจาะกำแพงไหมไม่น่าจะต้องเจาะนะ เอาไอ้นี่มาด้วยแล้วกัน โอเคโจมตีไปเลย จะเข้าทำลายป้อมอินเฟอร์โนก่อนแล้วกันนะครับ ตันไป นี่เป็นยอดเมืองหลวงด้วยนะ เขาก็ไม่ได้จัดนะ จัดแบบว่าจัดไม่ครบนะครับ ผมก็จะลงลูกกระจอกแต่ว่ามันน่าจะโดน ไอเนี้ยจรวดลูกใหญ่ยิงเป็นกลุ่ม ฝั่งนี้ไปสักหนึ่งแล้วกัน นี้ก็ยังไม่ได้มาตีเลยนะสำหรับเมืองหลวงเดี๋ยวผมน่าจะต้องตีให้มันครบ3 ID แหละ ช่วงนี้อาจไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับค่อนข้างแบบเหนื่อยๆนะ แต่ก็เข้ามาเล่นสักหน่อย ป้อมอันนี้มันแตกไปละ รอบหน้าผมน่าจะเอาเรือมาอีกแล้วก็น่าจะจบมั้งแต่มันมีป้อมไอ้จรวดดนจีอยู่ด้วยนะ มันก็จะแตกไปป้อมหนึ่งรอบหน้าน่า3ดาวแหละ เอาเรือมาเข้าทางด้านไหนดีด้านขวาแล้วกันเข้ามาทำลายป้อมพ่อมด ก็เอาพวกบอลลูนมาช่วย โอเค จบไปเลยแล้วกัน ก็เขตนี้โดนโจมตีไปกี่ดาบแล้วเนี่ยกดผิดนะ ต้องกดดูรายละเอียดนะโดนไป4ดาบนะรวมดาบผมด้วยเดี๋ยวขอซ่อนแนมอีกสักรอบนึง เอาหมูออกไปให้หมด ก็เอาบอลลูนมาเยอะๆโลนให้หมดเลยไหมโอเค โจมตี เรือนำไปก่อนเลย คนเถื่อนไป อย่าฮิวไป บอลลูนไปช่วย ฟ้าผ่าไปเรียบร้อยนะ3ดาว ลืมไปว่าป้อม ป้องกันมันยังไม่หมดผมจะลงให้มันมาทำลายบ้านนะ โอเคดาบที่เหลือเดี๋ยวผมน่าจะไปโจมตีนอกรอบแล้วกันนะคลิปมันจะได้ไม่ยาว ผมก็เล่นสูตรนี้แหละเป็นเรือนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาบริจาคหน่อย ตอนนี้ผมก็ยอดเมืองหลวงจะอัพขึ้นเลเวล8แล้วนะครับสำหรับแคลนผม ก็มันจะได้ปลดล็อกเขตสุดท้ายมาสักทีนะไอ้สำหรับไอ้ส่วนโครงกระดูกนะจะได้มีน้ำยาสุสานมาเล่นบ้างนะครับวันนี้ มันค่อนข้างที่จะเก่งมั้งน้ำยาสุสานเห็นชอบเล่นกันนะครับช่อง YouTube ฝรั่งก็เล่นกันเต็มเลย โอเคนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้ครับยังไงฝากเพื่อนๆเข้ารับชมกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ่าย 3 โมงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ